ต้นทรัพย์สีทอง ต้นทรัพย์สีทองมีหลายชื่อเรียกนะครับ บางคนเรียกว่าเศรษฐีรวยทรัพย์สีทอง จริงๆเป็นต้นในตระกูลอโกพีมาในเชื้อสายสยามออเรนจ์หรือบางคนเรียกว่าสยามโอโรล่า ต้นไม้ในตระกูลอโกพีมาเนี่ยก็จะมี หลายต้นนะครับ ได้แก่บัลลังก์เศรษฐี ซึ่งใบจะมีสีเขียวเยอะ คือแทบจะเขียวเกือบหมดเลย หรือถ้าเป็นสีเขียวแล้วออกใบด่างๆ เราจะเรียกว่าอัญมณีสีขาว แต่ว่าในรูปนี่เป็นทรัพย์สีทองนะครับ เป็นสีเขียวผสมแดง แต่ถ้าเป็นสีแดงเยอะเกือบหมดเนี่ยเราจะเรียกว่า super red สำหรับสรรพคุณของต้นทรัพย์สีทองนี่ ก็แน่นอนครับว่าเป็นไม้มงคลก็ต้องมีไว้เพื่อเสริมโชคลาภ เพิ่มบารมี เพิ่มความร่ำรวย ส่งเสริมให้มีเงิน เรียกโชคลาภ เหมาะสำหรับเอาเป็นของขวัญ ใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ เหมาะสำหรับเอาเป็นของขวัญให้แก่ผู้ใหญ่นะครับ สรรพคุณที่สองก็คือว่าเป็นไม้ประดับสำหรับวางไว้ในห้องน้ำ วางไว้ห้องนอน หรือวางไว้บริเวณโต๊ะทำงาน นิยมปลูก กันไว้ในอาคารนะครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องการแสงมาก ซึ่งการปลูกไว้ในอาคารก็มีข้อดีเป็นสรรพคุณที่สามก็คือว่า เป็นไม้ฟอกอากาศ เวลาเราปลูกให้ใบมันหนาเป็นพุ่มๆใบเยอะๆเนี่ย ก็จะสามารถดูดซับสารพิษแล้วก็ดักฝุ่น ก็เหมาะอย่างยิ่งครับสำหรับช่วงนี้ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะเลยใน อากาศบ้านเรา นอกจากนี้ก็ยังมีการศึกษาว่าต้นทรัพย์สีทองเนี่ยสามารถนำมาเป็นสมุนไพรได้ ซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นสมุนไพรอะไร สำหรับการขยายพันธุ์ก็ทำด้วยการปักชำนะครับ สำหรับแดดต้องการแค่แสงแดดลำไรลำไร รดน้ำให้ชุ่มวันเว้นวันแต่ห้ามน้ำขังนะครับ ต้องการดินร่วนซุย เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย แต่ว่าถ้า ท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ ที่จะซื้อได้ ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กัน ในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ดี สำหรับ ผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ